ว้าตรงนี้มีหุ่นเชิดนะฮะ สวัสดีครับผมชนะนะครับ วันนี้ผมได้รับเชิญให้มาร่วมงานเทศกาลศิลปะนานาชาติเส้นทางสายไหมทางทะเลที่เมืองฉวนโจวประเทศจีนนะครับ งานนี้นะฮะมีศิลปินจากหลากหลายประเทศนะฮะมาร่วมงานกันมากมาย รวมถึงมีประเทศไทยของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินชมงานนี้กันนะครับ อันนี้จะเป็นงานศิลปะจากประเทศจอร์เจียนะครับผมดูสิฮะสวยงามปราณีตนะครับ เป็นงานทำมือนะครับ ไม่ใช่ทำออกมาจากโรงงานนะฮะนี่นะฮะสามมิตินะครับผม นี่เป็นแจกันนะครับ แล้วข้างนอกก็จะมีพวกเบอร์รี่ต่างๆนะครับผมอืมสวยมากเลยนะฮะ ด้านหลังผมนะครับที่บูธนี้นะฮะคนเยอะมากเลยนะครับทราบไหมครับว่าเขาทำอะไร เขาแกะสลักเปลือกไข่นะฮะจากเป็นงานศิลปะจากประเทศคูเวตนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดู What is this egg?
Emu, Australian ostrich.
อ๋อ ตรงนี้นะฮะมีไข่หลากหลายรูปแบบที่สามารถนำมาแกะสลักได้นะฮะ ว้าเก่งจริงเลย ว้าตรงนี้มีหุ่นเชิดนะฮะจากประเทศศรีลังกานะครับ What is the name of this art?
Uh, this is Sri Lankan traditional string puppet art. You see, there's some puppets they dancing, you see, behind me. It's our traditional one.
And it body can move, right?
Yeah, move, move, can move. We use in some traditional low country dance music. In Sri Lanka, we show two hour shows with puppet.
Ah.
We and one and a half high bench we hide and we use it like this.
อืม อ๋อ แล้วดูนะฮะ มือนะฮะ ขานะครับ สามารถขยับได้นะครับ เพราะมันเป็นตุ๊กตาประเภทหุ่นเชิดนะฮะ All of them are handmade, right?
Uh, yeah, carving,
Carving.
carving.
Oh.
My father make carving and uh, someone is painting.
If you make one, how long does it take?
Yeah, it is normal take uh, nearly one month.
อันนี้นะฮะเป็นของที่เขาใช้ประดับบ้านของคนศรีลังกานะครับ ผมซื้อมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าเอาไปแขวนไว้หน้าประตูบ้านดีมากเลยนะครับ เวลาคนพูดอะไรไม่ดีกับเกี่ยวกับเรานะครับ แล้วมันก็จะไล่สิ่งไม่ดีนั้นออกไปนะครับผม อันนี้เป็นงานศิลปะที่เป็นลักษณะของ
Aparimita.
รูปปั้น น่าจะเป็นรูปปั้น
Aparimita.
บรอนซ์นะครับ จากเนปาลนะครับผม This is her name.
Aparimita.
Apro Apro
Aparimita.
Apromita.
Mita, yes. All Buddhist gods. I don't know uh, Chinese name. <laughs>
โทษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นหัวโขนใช่ไหมครับ
ใช่ครับหัวโขนอันนี้หัวโขนที่ใช้แสดง
ที่แสดงบนเวทีเมื่อเมื่อคืนก็
เมื่อคืนก็แสดงแล้ว
ทีมนี้
ครับทีมนี้ทีมเดียวกัน
อ๋อสุดยอดเลย ทำหัวโขนจากประเทศไทยนะครับ ของเรา แล้วก็คุณพี่คนนี้กำลังทำหัวของ
หนุมาน
พี่ทำเอ่อศิลปะนี้มากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ก็คือทำมานานแล้วครับคือของเราเนี่ยเป็นสถาบันบัณฑิตพนศิลป์
จังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีวิไลนาฏศิลป์จันทบุรี
อ๋อครับ งานสวยมากเลย หัวโขนเนี่ยนะฮะปกติใช้ในงานใน โอกาสอะไรอะครับ ส่วนมากแล้ว
มีมีด้วยกันอยู่สองโอกาสก็คือใช้ในการแสดงครับใช้ในพิธีกรรมคือพิธีไหว้ครู
มันเป็นเรื่องราวของอะไรอะครับ
การแสดงโขนเนี่ยจะเล่นอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องรามเกียรติ์เป็นเรื่องที่ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย
ใช่ งานศิลปะนี้ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
อ่าอันนี้เป็นการถักชุดโนราครับโนราเป็นศิลปะการแสดงทางภาคใต้ครับมีมาหลายพันปีแล้วแต่เดิมการแสดงไม่ไม่ไม่มีเครื่องประดับ ซึ่งแต่เดิมว่าถอดเสื้อ
ถอดเสื้อหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าแต่เดิมอะเขาเปลือยท่อนบน
อ๋อ
หลังจากนั้นก็คือมีวิวัฒนาการครับปรับเอาลูกปัดที่มันพบในภาคใต้เนี่ย มาร้อยเป็นชุดเกิดขึ้น
ตรงนี้นะครับมีงานแกะสลักไม้ของประเทศจีนนะครับ แต่ไม่ใช่งานแกะสลักไม้ทั่วไปนะฮะเพราะเขาแกะสลักไม้แล้วนำเอามาพิมพ์บนกระดาษนะครับผม นี่นะฮะ นะไม้เหล่านี้นะครับก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับ แล้วเขาจะวางกระดาษนะฮะลงไปแล้วก็จะเอาแปรงมาถูๆๆนะครับผม แล้วก็ออกมาเป็น รูปแบบตามที่เขาต้องการนะครับ นี่เป็นศิลปะจากจีนนะครับ น้องผู้หญิงท่านนี้กำลังใช้กรรไกรนะฮะตัดกระดาษให้เป็นลวดลายรูปแบบทางศิลปะนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบที่เขา ทำเสร็จแล้วนะครับ สวยมากๆเลย ดูนี่สิครับตุ๊กตาตัวนี้นะฮะมีขนจมูกนะฮะยาวมากเลยนะครับ
โดยการได้มาเดินงานนี้นะครับทำให้ผมคิดว่าแม้ในปัจจุบันเราจะมีเทคโนโลยี เอ ไอ ที่สร้างงานศิลปะได้ แต่ศิลปะที่สร้างจากมนุษย์นั้นมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์วัฒนธรรมวิถีชีวิตและแรงบันดาลใจ ที่สำคัญมันมาจากความคิดและจิตวิญญาณของมนุษย์เรานั่นเองครับจึงไม่มีเทคโนโลยีใดที่จะมาแทนที่ได้ ซึ่งผมเองก็หวังนะครับว่าศิลปะเหล่านี้นั้นจะอยู่คู่กับมนุษย์เราไปนานเท่านานเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นและภูมิใจไปกับมันนะครับ